มาอีกแล้วครับมื้อนี้ก็ สิพามางมหอยนะครับเด้อ เนี่ยพิกัดนี่นะครับพื้นไม้ไม้ในน้ำแห้งนะครับ น้ำตั้งแต่ น้ำปลาเขาครับเขาก็สูบ สูบลง สูบลงนะครับ ก็เออนี่ทีมงานครับ นี่เตรียมตัวแล้ว อันนี้คนรถครับ เอาเอาจากโลกมาเลย <laughs>
เอาประมาณสิบโลแหละ
เออหลายปะครับหลายปะครับ
หลายหลายหอยหลายหลายเลยครับนี่
หอยยังครับ
มาเด้อมาเด้อมา
หอยยังครับ
หอยจูบหอยจูบมิตรหอยจูบ
โอ้หอยขมหอยจูบเฮาเนี่ย
ครับ
โอ้นี่ นี่ครับทีมงานทีมงานมาหลายคนอยู่ครับ ประมาณหาหกคนครับผม กำลังกินข้าวกันอยู่ครับ นี่ครับ ลองคนหนึ่งก็จับจองพื้นที่แล้ว เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ผู้หนึ่งก่อนครับ ลงไปแล้วผู้หนึ่งครับ สัมภาษณ์ผู้หนึ่งก่อน นี่ครับ จะมีฝายนะครับ ยาย เฮ็ดหยังครับนี่
หอยหอย
งมหอย
เออ
ได้บ่
ได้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 
ใส่ใส่ใส่เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งใกล้ๆกู ปาดก็ได้หลายเถอะ
ตัวเดี๋ยวก่อนเบิ้งให้เบิ้งเดี๋ยวก่อนเด้อ นี่ตัว
ได้หลายเถอะได้หลายเถอะมาเบิ่งใกล้ๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหาอีกตัวนึงก่อน นั่นนึกปะ อ่ะอ่ะ นี่นี่นี่หอยจุ๊บ
โอ้ บักหอยเอาเอามีมีตัวใหญ่เนาะ
ไงไงนี่นี่ไงหลายกูมู นี่นี่ตัวใหญ่ก็มีนี่
โอ้ยมีตัวใหญ่เนาะครับเนาะ
นี่นี่นี่
โอ้น้ำแห้งนะครับเนาะ
น้ำแห้งมาเด้อมาเด้อ
มื้อนี้
มาเด้อมาทำกำลังกันเด้อ
ทริป มางมหอยกันนะครับ เนี่ยแต่ส่วนตัวผมจะลงไอ้ ตรงพุ่นนะครับตรง น้ำหลายๆพุ่นละ
ตรงกลาง
ตรงกลางๆน้ำกำลังแห้งครับ นี่ภาพ สภาพไม้ครับ นี่บรรยากาศก็ดี ท่ามกลางป่าเขาครับ อยู่นี่นี่จะเป็นแอ่งน้ำนะครับพุ่นอีกยายผู้หนึ่ง ได้ปะยาย ได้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  มื้อนี้เมาเลยเด้อ เอาหลายๆโลดเด้อมื้อนี้เด้อ พุ่นนะท่อน้ำเข้าสูบครับเข้าสูบใส่เขาครับน้ำเข้าสูบใส่เขา นี่ครับ เนี่ย มองนี่ก็จะเป็นป่าเห็ดนะครับ หน้าหน้าเห็ดก็จะมีเห็ดบักหลายเลยครับขึ้นหลายเลยครับนี่ นี่ทางพุ่นก็แม่นหมดเลยครับนี่ น้ำน้ำมันจะไหลลงมาบางนี่หมดเลยครับ นี่ครับ ได้ปะครับนี่
ได้ได้ได้
หอยหยังครับนี่
หอยจูบ
หอยจูบโอ้หอยจูบหอยขมเฮานี่เนาะ
เออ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 
โอ้ได้หลายเนาะ
งอมเด้อมางอมเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ผู้ไทยก็สิลงคือกัน <laughs> นี่ครับโอ้ยมันนี่มีโอกาส มาเยี่ยม ปาดโถ นี่ครับ เขาสูบน้ำลงไปนะครับสูบน้ำใส่เขาเขา นี่น้ำ เริ่มบกแล้วครับ ทั้งปลาทั้งบักหอยนะครับบักหลายเลยครับ นี่ครับ คนขับรถครับ คนขับรถคนผู้พามาหา นี่ครับ ได้ปะครับนี่
ได้ครับได้ได้ได้
โอ้ ไอ้หอยเบิ่งโชว์หอยบ้างดู
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน หอยกำลังนี่
แม่ ได้ โอ้เสียหลายครั้งเนาะ
หอยนะ นี่หอย
ปาดหอย
หอยตัวใหญ่น้องเนี่ย
โอ้ นี่ครับ
หอยหลายหอยหลาย
ไม้ครับ มื่อนี้ นี่ครับ นี่ทีมงานครับกันทีมงานนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด กำลังมาครับกำลังล่างมากินข้าวกินน้ำกันอยู่ กำลังลงมาครับ
มาเด้อมาเอาหอยน้ำกันเด้อ
อ่าเดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อพี่หอย
งมหอยน้ำกันงมหอยน้ำกัน เอาเดี๋ยวครับ คนไทยกับสิ หาคือกันนะครับเดี๋ยว สักครู่ สักครู่กันสิ ลงคือกันนะครับตอนนี้เก็บบรรยากาศ ให้เบื้องก่อนครับ